บ่ได้ฝันเลยล่ะ
เห็น
นอนหลับ
นอนหลับโอ้นอนหลับ
บาดนี่มันใบไม้มันปลิวแว่นๆมามันตกแป๊กลงจนหูเมียนว่า บาดเขาก็เอ๊ะมันคือแปลกแท้เลยออกมาเบิ่ง
น้อยๆก็ลองเบิ่ง
เลข3เลยมือยาวๆ
อืม
เป็นเลข3เลย
เป็นเลข3
แต่ว่าหลังเลข3มันคล้าย7แต่ว่าบ่ชัด
ครับ
แต่ตัว3นี่
3นี่ชัด
ชัดจริงเลย
ชัดเจน
ลองดูใช่ไหม
เป็นหินบ้างครับเนี่ยพ่อ
หิน
หิน หินเหล็กไหล
นาคา
หินเหล็กไหลนาคา
เออ
โอ้ฟ้า
ว้ายบ่แม่นเบาเด้อแต่เนี่ย
ครับหินเสียงทายบ่ครับ หินเหล็กไหล
เออหินเหล็กไหลดูดซับหรือเหล็กไหลนาคามันมีใน Google อยู่แล้ว
โอ้หินเหล็กไหลหินดูดซับ
เหล็กไหลดูดซับช่องพวกเจ้าบูดู
บูแล้วครับนี่
บู
บูน้ำพ่อแล้วเอาพ่อโฆษณาเลยนะครับพ่อบอกแล้วครับเอา
นะ
พ่อบอกแล้วครับมาบอกเนี่ยมานั่งใกล้ๆหน่อยนี่มีหินนะครับนี่
อันนี้เป็นเหล็กไหลนาคา
ฮะ
เหล็กไหลดูดซับเขาก็เรียกเป็นเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทองใครมีไว้มันจะแสดงถึงความหนักแน่นในฐานะทรัพย์สินมั่นคง
พ่อเอาแม่นดอกก็ได้ครับ ก็ชัดเสียงก็ชัดเจนเออ
มันต้องแม่นได้ยุคนี้เขาที่ว่านั่นบูเลย
<laughs>
เนี่ยผมเนี่ยมันขายเหล็กไหลนาคาโดยตรงเลย
อืมเหล็กไหลนาคา
เหล็กไหลนาคาหรือเหล็กไหลดูดซับมันมีใน Google อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ผมก็ขายไปตามเสรี
มีไว้เอาไว้บูชาหรือว่าเอาไว้จังไหนนะครับพ่อ
มีไว้เสริมอำนาจวาสนาบารมี
อำนาจบารมี
เอาไว้ในบ้านในเขตบ้านในน้ำในหิ้งพระแล้วแต่ใครจะบูชาสมควรจากการวางไว้
โอ้
นั่นผู้นั่นเอาแน่
ไปได้
พระแก้วนั่นเอาแน่
ไปได้มาจากไหนนะครับ
โอ้มันอยู่ในเขตของเขาครับอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำอะครับ
บ่นั่นแหมไอ้เป็นที่กรอบอ่ะ
อืม
บูชาไปใส่แน่
ของแท้
น้ำ
เขาต้องไอ้อันนี้ก็คืออันนี้ก็
เงินสิ
เขาต้องไอ้พิสูจน์ตัว
เล็กดูดเล็กดูด
หาแม่เหล็กตัว
ฮะ
เงินบ่ได้สิ
อืม
บ่ดู
เงินมันบ่ดูดแล้ว
เงินบ่ดูดติ
แม่เหล็กเนาะ
โอ้
แม่เล็กดิ
ไม่เล็กดูด
ต้องไม่รู้เนอะต้องพิสูจน์มาครับ
เนี่ย
ของแท้
ผมบ่ได้เอามานำ
เล็กดูดเล็กดูด
อืม
นะครับผมตะขอเรียกเงินเรียกทองเกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผมไว้ในเฮี้ยนไว้ในซ่านติดกระเป๋านะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะมีโชคนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะเรียกทรัพย์นะครับผมนี่ครับผู้ใดบ่ถือเลขบ่ถือเบอร์นะครับผมอยากถือเลขอยากถือเบอร์นะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับนะครับใต้หมุดนะครับผมอยู่ที่ใต้หมุดเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้นะครับผมนี่คือตะขอทำจากด้ามเชือกประกำนะครับผมตะขอสร้างทำจากด้ามเชือกประกำนะครับด้วยความเชื่อของคนโบราณนะครับผมตะขอนี่คือเกาะเงินเกาะทองเกาะโศกเกาะหมานนะครับเกาะดวงให้ดวงดีนะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับเด่นทางด้านนี้นะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ทั้งใต้คลิปนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับหรือถ้า 399 บาทนะครับ บูชาด้ามละ 399 บาทเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับผม อยากจะนำไปหนุนดวงนะครับผม ดวงบ่ดีดวงตกนะครับ อยากมีโชคกับพญาช้างสารนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับ ใต้
ดูตบล้วนแล้ว
ครับ อันนี้ก็ อันนี้นะครับนี่
อันนี้เป็นหน่อไม้หิน
เป็นหน่อไม้หิน
ฟอสซิล
ฟอสซิล
ฟอสซิล พวกไอ้นั่นนะ พวกไอ้ไดโนเสาร์นะ เออ ที่เป็นพวก
อันนี้ขวานฟ้าเนี่ย ขวานฟ้าหรือ
อันนี้ขวานฟ้า
ขวานยุคหิน
อ๋อ ของในยุคหิน
ครับ ยุคขวานฟ้า สั่งได้นะ สั่งได้พร้อม
อันนี้นะครับนี่
อันนั้นเหล็กไหลตาน้ำ
เหล็กไหลตาน้ำ
เออ มีของดีมาขายที่วัด คนกำลังเข้าเยอะมากที่งวดนี้มีโอกาสถูก ว่าไป
น้ำมันเลียงผา
น้ำมันเลียงผา มีฮอดน้ำมันเลียงผาเด้อนะครับนี่
น้ำมันเลียงผา
พี่พ่อมีหลายบ่ล่ะครับ แต่ผมโฆษณาให้อ่ะ
หลายหลาย ผมเป็นหมอเด้อ ผมมีใบอนุญาต
ฮะ
บ่แม่น ถ้า
หมอ
มีคนสั่งนี่
มีคนสั่ง พ่อมั่นใจว่าแต่ผมออกโฆษณาไปเลยเนี่ย
โอ้ มั่นใจเนาะ
เดี๋ยวสิว่า
ข่อยอยู่เมืองเลยเด้อ ข่อยอยู่เมืองเลย
เดี๋ยวสิว่าเบิด สิว่าเด้
เออ ว่ามีแค่นี้เด้
หมดไม่เป็น เพราะว่าผมมีโตกระดูกมัน แต่ว่าเฮาเอามาบ่ได้ มันเกี่ยวข้องกับกฎหมาย
ครับ
เฮาผลิตออกมาให้ได้
นี่ก็เป็นน้ำมันเลียงผานะครับ น้ำมันเลียงผา
ผาของ
ทารักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก
ครับ
ผื่นคัน โรคสะเก็ดเงิน เริม งูสวัด ยาใช้ภายนอก ห้ามรับประทาน
ครับ
คนไหนที่สนใจ
รับประทานบ่ได้
คนไหนที่จะสนใจเอาไป
แต่ว่ามันบ่เหมาะ
ใช้
ไปดื่มน้ำมันนะพ่อ
โทรได้นะครับ คุณหมอ พ่อหมอนะครับ พ่อหมอลาย
หมอลาย ก็หมอจริงมันอยู่ในใบอยู่หน้า
เบอร์โทรด้วย 086 698 365
เบอร์รวย เบอร์ตัวนี้
086 369
8365
8365 นะครับ คนไหนสนใจลองเอาไปใช้ดูนะครับน้ำมันเลียงผา
นี่ เจ้าของเดียวกัน
แล้วก็หิน หินนะครับพ่อ
หินเหล็กไหลนาคา หรือ
หินเหล็กไหล
ดูดซับ
หินเหล็กไหล
ขายราคาส่ง ไม่ได้ขายราคาอื่นนะครับ ขายราคาเจ้าของที่เลย
ก้อนใหญ่ๆ นี่ขายจังไดครับพ่อนี่
โอ้ ก้อนนี้ก็ 1,000
ก้อนนี้ 1,000
ครับ
ก้อนละ 1,000
คนที่จะไปขายต่อก็มาสั่งได้
น้ำมันเลียงผา
มีใบซื้อขาย มีสถานที่ซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย
นี่เด้อครับเด้อ ใครสนใจโทรหาพ่อได้นะครับเนาะ
ครับ
พ่อส่งมาเด้อครับเด้อนี่
ครับ ส่งออกนะ
คุณพ่อหมอลายเนาะ
เออ หมอลาย คอยติดตามช่องพวกเจ้าอยู่อ่ะ มันก็บ่ถือ
<laughs> เอา คุณหมอลายนี่ได้เลขบ่ครับงวดนี้ ได้บ่เลข
งวดนี้ข่อยได้ 3 ยังวะ
ฮะ
ข่อยได้ 3 ล้วนๆ เลย เพราะว่าข่อยนอนหลับอยู่กุฏิหลวงพ่อแล้ว บัดนี้ใบไม้มันหล่นลงมา ถืกฝ่ามือแปะเลย
เออ
แล้วจนฮูเมียขึ้น บัดนี้คอยส่องเบิ่งมันเป็นเลข 3 ยาวๆ ขึ้นดีๆ เลยๆ
เป็นเลข 3 ขึ้นยาว
เออ แต่ว่าตัวทั้งหลัง 3 นี่มันคล้าย 7 แต่ว่าบ่ชัด แต่ว่า 3 นี่จะๆ เลย
นอนอยู่ไสพ่อ นอนอยู่ไส
นอนอยู่วัด เดี๋ยววัดนาด้วง
วัดนาด้วง
วัดนาด้วง
ปรากฏว่าวัดที่ 3 3 เลข 3 ติ
เออ
ฝันเห็นใบไม้ตกใส่มือ 37 เนาะพ่อเนาะ
เออ
37 ได้ตัวเดียวบ่พ่อ
ล้วนๆ เลยล่ะ
ตัวเดียวล้วนๆ
เออ
3 กับ 7 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
เออแต่ว่า
37
3 นี่มันชัดคมชัดลึกเลย
3 นี่คือจังแม่นั่นเราได้ 33
3
อยู่ทาง
ไป ผมไปใส่ไหนมา ผมได้แต่
เหล็ก
7 มาครับ 3 7 7 7
หินเหล็ก
อันนี้ก็มันสิแปลกคือหลับแม่นบ่
หลับเด้
หลับ หลวงปู่เพิ่นก็นอนอยู่ชั้นเทิง นอนอยู่ชั้นใต้เพิ่นหลับ มันปลิวแว่นๆๆ ตกแป๊ก มันหูเมียเลยนะ
ตกใส่มือเลยบ่ครับ
ตกใส่ฝ่ามือนี่ ข้อยก็ อ้าว มัน
ใบไม้เนี่ย
เออ ของดีตัวไหนวะ ก็เลยเบิ่งสิเด้
เอาแม่
เบิ่ง สามจับยัดใส่กระเป๋าพร้อม
เออ เอามานำหมดแล้วมื้อน่ะ
แม่พูดถือ
ใบไม้อะ
เอามายังเก็บไว้หมู่ยังดี
เนี่ยเก็บไว้อย่างดี
ก้อนน้อยๆ ก็ได้เนี่ย
โอ้
หาเป็นของคำของคุณวะ
ครับ 37 บ่ครับ
37 เลย แต่ว่า 3 นี่ชัด
3 นี่ชัดเนาะ
เออ
3 นี่ชัดเลย
เออ แต่ว่า 7 นี่ก็ล่างๆ
7 นี่ล่าง
เออ แต่ว่ามันเป็น มันมาสี่ มาสี่ แต่ว่ามานี่แล้วมันมาสี่นะ
มันเป็นจังไดครับ ตัวหนังสือ
หาง 7 มันพันยักลงมาสี่นะ ตัวตัดอ่ะ มาสี่
แต่ว่า 3 นี่ชัดเจน
โอ้ ชัดเลย
3 นี่ชัดเจน แต่ว่า
แต่ 3 เลย
3 นี่ชัด แต่อันเลข 7 นี่เป็นลางๆ แต่ว่ามีขีดอยู่
เออ
37
พ่อชื่อหยังก่อนครับ ถามใหม่แน่ พ่อชื่อหยัง
โอ้ หมอลายนี่
หมอลาย
พ่อหมอลาย
พ่อหมอลาย
อยู่ไสครับ พ่อหมอลายอยู่ไส
เลย
อยู่เลย
อยู่เลย อยู่บ้านใด อำเภอใดครับ
โอ้ย
บ่อยากกันติ
นี่ครับเป็นผู้หมอนะครับ
นี่เด้ นี่เด้ ผมเป็นหมอ มันมีใบอนุญาต
ครับ เอา ครับ เอา เดี๋ยวบอกเบอร์พ่อแล้วนะครับนี่ หาคนได้โทรสั่งเอาไปใส่
ครับ เออ เกี่ยวกับเหล็กไหลนำพร้อมเด้อ
เกี่ยวกับเหล็กไหลเนาะ
ฟังราคาต้นทุน
ราคาต้นทุนเนาะครับ
แหล่งท่องเที่ยวใดอยากมารับผมไปขายรับได้
อันนี้เดี๋ยวเอาก้อนน้อยๆ นะครับนี่ อันนี้หยังครับนี่ อันนี้คือหยัง
เบอร์โทรหมอลายครับ
ความลับ
อันนี้เนี่ย
อันนี้เหล็กไหลตาน้ำนี่
อันนี้เหล็กไหลตาน้ำ เออ พุทธคุณคือหยังครับ พุทธคุณใส่
พุทธคุณเนี่ย เหล็กไหลมีพุทธคุณรอบด้าน
รอบด้านเนาะ
เออ ใน Google ได้ เบิ่งใน Google ใน YouTube ได้ เพราะว่าบ่แม่นหลอกลวง แต่ว่าขายราคาส่งพร้อม
ครับ
เออ บ้านผมเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
อันนี้ได้ครับนี่
โอ้ อันนั้นเป็นของเครื่องราง
เครื่องราง
เครื่องรางของพวกฝ่ายชาวยุทธเขา
แข้วนะครับเนี่ย
แข้วหมูครับ
แข้วหมูตันบ่
ตัวนี้แข้วช้างสิ
ทั้งตันทั้งบ่ตัน
อ๋อ
จักแข้วหยังครับอันนั้น เพราะเซียนเพิ่นให้มา
เป็นเขี้ยวหมูตันบ่
ครับ ประมาณนั้น
นี่ข้างในสิมีเม็ดบ่นี่ บ่มีเม็ด คือจังอันเม็ดพญานาค
บ่มี บ่มี
หินคือกันกับหินพญานาคตัวนี้
หินเหล็กไหล ดูดเงินดูดทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง
เนี่ยมันเด่นนี่ เด่นตัวนี้ เพราะว่า ถ่ายก่อนเนี่ยนั่นหัวหน้า
โอ้ ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ ก้อน
โอ้ ก้อนใหญ่ ส่องกันนะ ให้มีเหล็ก
20,000 บ่
ก้อนนี้เท่าไหร่นะครับพ่อ เดี๋ยวก้อนนี้
อะไร
ก้อนหินเหล็กไหลนะครับ ดูดเงินดูดทรัพย์
หนักเท่เด้ 20,000 ได้อยู่หั่น จมบ่ติงหั่น
จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
บ่ขึ้นแน่ ยกขึ้นบ่เอา
ก้อน
ได้งัดก้อนเดียว งัดขึ้นที่ก็บ่ติงนะ
ก้อนเนี่ย
เออ หินบ่ได้ 20,000 อยู่บ่
มันเสี่ยงทายได้
มันเป็นแร่เหล็กไหลเลย
มีแม่เหล็ก มีแม่เหล็กบ่
นี่วะ
เป็นแร่เหล็กไหล
ดูดแน่นอน
ไฟ
ดูดแน่นอนนะติ
ดูด 1,000,000%
สอบตัว ฮะ
ดูดบ่
โอดวะ โอ้ ของแท้ติ
ดูดีๆ
เออ โอ้ แต่เบิ่ง
มีแม่เหล็ก
โอ้ นี่
ดูก้อนใหญ่
คือกันเบิด
โอ้
คันแร่ซุมนี่แบบเดียวกันเบิด
โอ้ ของแท้
ของแท้ ของแท้ตัวนั้นเนาะ โอ้
อัศจรรย์ อัศจรรย์
เหล็กเนาะ
เอา ดูด ดูด ดูดอีหลี เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งก่อน เบิ่งเอาไว้หม่องสันๆ ก่อน ว่าไหลคือเก่า
เอากับหม่องมัน
โอ้ มันหนักแล้วเนาะ โอ้ นี่มันเดือน โอ้
หม่องตัวนึงแร่เหล็กน้อย
โอ้ เนาะ โอ้ ดูอีหลีครับเนาะ
นี่ นี่ นี่หนึ่งก็บ่มีก็มี
โอ้ แม่น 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 โอ้ อยู่ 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 โอ้ แน่ แน่ แน่นอน แน่นอน
ตัวนี้
ครับ โอ้ อยู่อีหลีอะ
เจ๋งๆ ไทยแบบนี้
เอาเหนียว ปั๊บ โอ้ อยู่แถบที่นี่
<laughs>
แร่เหล็กไหลครับนี่ สดๆ เลยครับนี่ สด
สดๆ เลย
อัศจรรย์ยิ่งนัก
เหล็กไหลดูดทรัพย์หรือเหล็กไหลนาคา
เอา อันนั้นเดี๋ยวก้อนใหญ่ๆ เดี๋ยว
คือกัน
คือกันเดี๋ยว โอ้ ทุกก้อนตัวนี้ไหม
ครับ ก็แร่พวกนี้มันดูด
มันเป็นมีพลังดูดเนาะ
อยู่ของแท้เลย
น้อยๆ อยู่ก้อนทุกน้อยก็แม่นเบิดเลย
นี่ก้อนน้อยๆ นึงบ่ดูด
นี่ก้อนนี้บ่ดูด
ผู้มาขาย
เดี๋ยวอยู่โฆษณาก่อน
อันนี้คือหยังครับ
นี่อันหนึงดูด
เหล็กไหลเพลิงนี่
เหล็กไหลเพลิง
เออ มันสิบ่ค่อยดูดตัวนั้น เอาอันนั้นมาใส่เบิ่ง
บ่ดูดติครับ
เออ วางลง มันไม่ดูด
เหล็กไหลคือกันแต่บ่ดูด
เหล็กไหลเพลิง
ตัวนี้ไม่ดูด เหล็กไหลเพลิง
โตมันดูด มันดูดเนาะ
ครับ
มันก็มีเป็นบาง
มันมี
แต่ซุ่มก้อนนี้
นะครับผม ตะขอเรียกเงินเรียกทอง เกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผม ไว้ในเฮียน ไว้ในซ่าน ติดกระเป๋านะครับ เกาะเงินเกาะทอง เรียกเงินเรียกทอง ตะขอเงินตะขอทองนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์หรือติดต่อได้ แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับ เบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ตะขอช้างนะครับผม เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับ ท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผม อยากจะมีโชคนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ตะขอเงินตะขอทองนะครับผม เกาะเงินเกาะทอง เกาะเรียกทรัพย์นะครับผม นี่ครับ ผู้ใดบ่ถืกเลขบ่ถืกเบอร์นะครับผม อยากถืกเลขอยากถืกเบอร์นะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ นะครับ ใต้หมุดนะครับผม อยู่ที่ใต้หมุด เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้นะครับผม นี่คือตะขอทำจากด้ามเชือกปะกำนะครับผม